สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมารีวิวพร้อมกับเด็กหญิงเชอ
เจมอีกแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้
เนี่ย วันนี้มันมีอะไรเนาะ
นี่ วันนี้นะคะ แม่มีตะเกียบที่ฝึกใช้ตะเกียบของเด็กนะคะ
หายแล้ว
อ่าเขาอันนี้มันชื่อว่าตะเกียบ Edison นะคะ น้องๆ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ น่าจะจำได้แม่มีอันนี้อันนึงเหมือนกันนะ ที่เอาไว้ให้เฌอแตมฝึกตะเกียบ เราเคยใช้กันในคลิปรีวิวมาม่าอันปังแมน แล้วก็
ถ้ามันมีโพโลโลนะคะ
ใช่เฌอแตมชอบใช่ไหมลูก
โทบี้
ใช่ค่ะ
มันมีโชบุ้มด้วยค่ะ
โถบุ่มอ่ะ
โชบุ้ม
<laughs> แล้วตอนนี้แม่ก็ไปเจอเซตนี้มา ซึ่งเขามีอุปกรณ์ในการช่วยช่วยใช้ตะเกียบมาเยอะแยะเลยนะ
ช่วยใช้ ตะเกียบปลาเด็กๆมากที่อะไร
ตะเกียบ Edison นี่นะคะ แม่ก็ไปซื้อมาจากพารากอนค่ะ ตรงแผนกเด็ก แต่ที่อื่นก็มีนะคะ อย่างเดอะมอลล์หรือว่าเอ็มโพเรียม ว้าว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ นี่นะคะ ของที่เขาบอกมานะ ในแพ็คว่ามีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีตะเกียบนะคะ นี่
เอ๊
ตะเกียบหัดใช้ที่มีที่ให้ใส่นิ้วได้ แล้วก็มีกรวยมากี่อันคะลูก ห้าอันเหรอคะ มีแค่นี้เหรอคะ
สี่
สี่ มีสี่แล้วลูก อ่ะ
ไม่ใช่เปล่าวะ
ห้าค่ะ
ห้า
ห้าค่ะ แล้วก็มีห่วงห่วงอันนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มีกลมๆอันนี้อ่ะ
โอ๊ยเอามาเอามาเอามา
อ่ะ แล้วก็มีอันนี้สติกเกอร์ค่ะ
มันต้องเอาตรง
อันนี้แม่น่ารู้สึกว่าน่าจะเอามาพันรอบกรวยนะ น่าจะเป็นสติกเกอร์พันรอบกรวย แล้วก็คู่มือค่ะ ขอดูก่อน โอ้โห เฌอแตมจะต้องใช้ตะเกียบเก่งแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เสียแดงใช้เป็น
ค่ะ
แล้วก็นิ้วโป้ง
อ่ะ อ่ะ เอาใส่โชว์เลย
นี่
อันนี้นะคะ เขาก็มีทั้งแบบสำหรับมือซ้าย มือซ้ายและมือขวานะ เพราะว่าการที่เด็ก <laughs> การที่เด็กฝึกเยอะๆนะคะ ได้ฝึกมือขวาเยอะๆ จะช่วยพัฒนาสมองด้านซ้าย ฝึกมือซ้ายเยอะๆ ช่วยพัฒนาสมองด้านขวา
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อันกลมๆอะไรใหญ่ๆ
อะไรคะ
อันกลมๆอะไรอะไรเปล่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่เราใช้ฝึกตะเกียบนะคะ ในการหนีบเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อเดียวกับที่เด็กๆใช้เขียนหนังสือ เพราะฉะนั้นฝึกบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เขียนหนังสือเก่งขึ้น มีสมาธิ ไอ คิว อี คิว ที่ดี แล้วก็เขียนสวยขึ้นด้วยนะคะ วิธีที่จะฝึกเด็กๆนะคะ ตามที่แม่ดูในนี้มานะ เขาก็จะมีหลากหลายวิธีมากเลย จริงๆแล้วเราสามารถมาประยุกต์กันเองได้นะคะ เดี๋ยวเฌอแตมต้องใส่นิ้วให้ถูกลูก ถ้าเฌอแตมจะใช้อ่ะ นี่นะคะ นิ้วโป้งใส่ไปตรงนี้ อ่า นิ้วชี้ นิ้วหนูนิ้วชี้ตรงนี้ อ่า นิ้วกลาง
ไม่ใช่เหรอ
อ่า นิ้วชี้ใส่ตรงนี้ค่ะ อ่า อ่า หนีบ อย่าใช้มือนี้ช่วยสิอ่าหนีบขึ้นมาแล้วให้ดูหน่อย เก่งมากเออเออเอาใส่ลงไปเลยลูก ก็อุปกรณ์ที่เขาให้มามากมายนะคะ เท่าที่แม่ดูนะ เราสามารถดัดแปลงมาเล่นหลายอย่างมากเลยนะ เอามาเล่นพร้อมๆกับสอนเรื่องสีได้เลยนะคะ อาจจะบอกว่าเอาสีแดงไปใส่สีส้มก็ได้นะนี่
พี่ยังไม่ใส่สีส้มอันไหนอ่ะ
โดยการใช้ตะเกียบนะคะ
พี่ดันจะเอาอันนี้ไปสีใส่
ได้
ใส่สีส้ม
หรือว่าจะหนีบตัวเล็กอันนี้นะคะ ไปใส่อ่ะสีเขียว อย่างนี้นะ หรือว่าเราจะเอา ห่วงสีแดงไปใส่ในกรวยสีแดง อย่างนี้นะ เออ มันเล่นได้หลายอย่างแล้วแต่ว่าแบบ
อันนี้อันนี้เป็นพร้อมๆนะคะ
ใช่ค่ะ ทำเป็นล้อรถยนต์ใช่ไหมคะ
เราถึง
โอ้ มา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแม่จะสอนเฌอแตมหนีบตะเกียบนะคะ ใส่นิ้วเข้าไป ตามที่เขามี ล็อกมาให้เลยนี่นะ เขามีช่องมาให้ ทีนี้เฌอแตมอยากเอาสีอะไรใส่ในกรวยสีอะไรบอกแม่ก่อน
เฮตันจะให้อันนี้ไปอยู่ในนี้
สีอะไรคะ
สีนี่
อันนี้สี
เหลือง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เงียบ เงียบแล้ว
ภาษาอังกฤษเรียกว่า สี สีอะไร
เยลโล่
โอ้ เก่งมาก อ่ะ จะเอาสี yellow ไปใส่ในกรวยสีอะไรคะ
ทีนี
สีอะไร
้
นี่คือสี
green
เฌอแตมก็ต้องเอานิ้วใส่เข้าไปที่ช่องนี้นะ
green
green ใช่ พอนิ้วใส่เข้าไปแล้วนะคะ อ้านิ้ว อ่า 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 เก่งมาก หนีบ
นี่
หนีบตรงขอบนี่ ขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ใส่สีกรีน
ใช่ พอใส่ก็ได้ก็ปล่อย ปล่อย
จุ่ม
อ่า เก่งมากค่ะ
แล้วก็แล้วก็อันนี้ก็บีบทำไม
เรามาลองเอาสี เอาเล็กๆอย่างนี้นะคะ
ว่า
ใส่ไปในห่วงอย่างนี้นะ
คนละที่
หนีบอ่ะมา หนีบสีส้มขึ้นมา อ้ามืออย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อ่ะ
สีส้มไงหนีบขึ้นมา
อันนั้น
ใส่ไปในนี้ <laughs> เอามือช่วยเหรอ นี่ เห็นไหม
ช่วยนะคะ ตะเกียบอันนี้ใส่ไว้อันนี้อันนี้ก็
แล้วเราก็สามารถนี่นะคะ ให้น้องๆนะ เอาห่วงใส่ในกรวย อาจจะสลับสีหรือสีเดียวกันยังไงก็ได้นะคะ ดูแล้วว่าเอามาประยุกต์เล่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะ
โอเค
เด็กจะได้
แล้ว
สนุกกับการออกกำลังกล้ามเนื้อ แล้วก็เป็นการฝึกใช้ตะเกียบไปในตัวนะคะ
นี่เป็นอย่างนี้
นี่แล้วตะเกียบอันนี้นะคะปลาย
เดี๋ยวกลัว
ปลายโค้งมนนะคะ ปลายเป็นตุ่มอะทำให้แล้วก็มี เนี่ยคือมีลายมีรอยตรงนี้นะคะทำให้หนีบอะไรขึ้นมาง่ายนะ หนีบใครเนี่ย ไปใส่ใครแพตตี้อ่า หนีบแฮร์รี่ มาใส่
ไปไหน
อ่านี่ใครคนนี้ใครเอ็ดดี้
เอ็กกี้ไปไหน
แล้วหายไปไหนคนนึง โพโลโลโพโลโล
เออแล้วของน้อง
เอามาโพโลโลเอามาโพโลโลกับใครคะ
ของ
คลอง นี่เก่งมาก
ของคองค่ะ
คลองคลองอ๋อ การฝึกตะเกียบของเฌอแตมครั้งนี้นะคะ สนุกมากเลย สนุกทั้งแม่สนุกทั้งเฌอแตมเลยค่ะ ไว้แม่จะคอยมาอัปเดตพัฒนาการการใช้ตะเกียบของเฌอแตมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอ้เก่งมากเฌอแตมเก่งมากลูก ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับตะเกียบ Edison นะ ตะเกียบฝึกพัฒนาการแล้วก็ฝึกการใช้ตะเกียบของเด็กน้อยนะคะ
โอ้โห
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ อินสตาแกรม แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ดีด้วยนะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
วันนี้แม่กับพี่เจ๊ไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ